เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 ซีซีหล่อแรงกระทัดรัดตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และที่สำคัญนะครับ ใช้เงินออกรถวันนี้เพียงแค่ 9,000 บาทครับ ร้าน SaleBike Rama2 จำหน่ายรถบิ๊กไบค์มือ 2 สภาพสวยในราคาย่อมเยา มีบริการรับส่งรถถึงหน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางร้านเราง่ายๆนะครับ เพียงแค่ inbox เข้ามาคุยกับทางเพจทางแชทร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับสายและให้คำปรึกษาทุกท่านทุกสายครับผม ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2ครับผมซึ่งวันนี้นะครับยังคงอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านครับผมคลิปนี้ครับผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับมาชมกับรถ 4 สูบเรียงทรง Naked Bike ขายดียอดนิยมประจำร้านเรานะครับกับเจ้าคันนี้เลยครับผม Honda CB 650F ครับ ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับตัวรถนะครับจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2019 ครับเป็นโฉมไฟหน้า LED ฝาเครื่องทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งคันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าตัวรถสวยใสมากๆเลขไมล์วิ่งมาน้อยสุดๆที่สำคัญนะครับของแต่งมีมาให้ครบพร้อมขี่พร้อมรั่นหล่อๆกันได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงครับของแต่งต่างๆมีอะไรมาให้บ้างและที่สำคัญนะครับในส่วนของตารางการผ่อนและราคาจัดจำหน่ายเราเปิดกันอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มนะครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับหากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับรู้สึกชอบใจและถูกใจคลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้พวกเรากันนิดนึงนะครับและที่สำคัญครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราชาว SaleBike Rama2นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับช่วยกันกด Subscribe นะครับและกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันดีกว่าครับผม เช่นเคยครับผมก่อนที่จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปรีวิวตัวรถของเราคันนี้กันแบบเต็มๆครับตัวผมเองนะครับต้องขออนุญาตนะครับเรียนแจ้งในส่วนของราคารถและตารางการดาวน์ผ่อนกันก่อนเลยครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CB 650F ปี 2019 ของเราคันนี้นะครับ เปิดจำหน่ายในราคาแค่ 189,000 บาทครับผมกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทครับ ในส่วนของตารางการผ่อนนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับ งวดละ 5,000 กับอีก 56 บาทครับ ในส่วนของ 60 เดือนนะครับ งวดละ 4,414 บาทครับผม ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีค่าดำเนินการครับ คันนี้นะครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 9,000 บาท จบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้รับชมและรับฟังราคาของตัวรถกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไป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  โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบเต็มๆเลยดีกว่าครับ ในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่าน มาชมที่เลขไมล์ของตัวรถกันนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจครับ ในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้ครับผมเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 2,200 กิโลนะครับ ย้ำนะครับ 2,200 กิโลครับ ตัวนี้นะครับทางร้านเรารับประกันและการันตีไมล์แท้ให้ 100% นะครับ นอกจากในส่วนตัวเลขไมล์น้อยแล้ว เจ้าคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับกุญแจชิปแท้ 2 ดอกจากศูนย์นะครับคู่มือและ book service ตัวนี้มีมาให้ครบๆนะครับผมเอาไปนะครับเข้า service ศูนย์ต่อตามระยะได้เลยนะครับผมนอกจากนี้มาดูที่สีสันของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับไล่มาเลยตั้งแต่บังโคลนหน้าหน้ากากตัวถังหรือ fairing ด้านข้าง ตัวนี้นะครับทางร้านเรารับประกันให้สีเดิมทั้งคันสวยใสนะครับเรียกว่าตำหนิน้อยมากๆนะครับมีเพียงแค่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆไม่สังเกตเรียกว่ามองไม่เห็นตัวรถสวยใสจริงๆครับสำหรับคันนี้นะครับ
SaleBike Rama2
นอกจากในส่วนของสีสันตัวรถและเลขไมล์ที่วิ่งมันน้อยและสวยงามแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนตัวชุดเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าครับ อย่างที่บอกว่าเลขไมล์คันนี้วิ่งมา 2,000 กิโล เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับลูกค้าที่ได้ไปหมดห่วงได้เลยครับผมเครื่องยนต์คันนี้จบๆนะครับ ระบบไฟตัวรถติดครบสมบูรณ์ใช้ได้ทุกจุดนะครับ นอกจากนี้นะครับผมในส่วนของเหลวต่างๆ ทางร้านเรานะครับ เปลี่ยนถ่ายและ service ให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้เลยครับผมมาดูในส่วนตัวระบบเบรกกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้า Honda CB 650 ของเราคันนี้นะครับ ตัวระบบเบรกที่ให้มาเป็นระบบเบรกแบบ ABS นะครับทำงานคู่กันทางหน้าและหลังนะครับ ในส่วนตัวจานดิสไล่มาดูนิดนึงครับ ด้านหน้านะครับให้มาแบบดิสคู่นะครับ จานดิสตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยจานดิสเต็มๆนะครับ ด้านหลังอีกเช่นกันครับ ตัวนี้ให้มาเป็นดิสเดี่ยวนะครับ จานดิสเต็มๆสวยงามนะครับ ผมไม่มีแม้แต่รอยสึกหรอของจานดิสเบรกนะครับ ไล่มาดูนะครับผมในส่วนตัวชุดของแต่งของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเจ้าคันนี้ของแต่งให้มาหล่อๆครับ พอเหมาะพอดีนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าของแต่งให้มาบ้าง เริ่มต้นด้านหน้าครับ มาด้านหน้ากันนิดนึง ตัวด้านหน้าสำหรับเจ้าคันนี้ให้มานะครับเป็นชิวหน้าแต่งทรงหัวใจนะครับ สี smoke ตรงรุ่นนะครับ มาหล่อๆครับ เสริมความดุดันและความปราดเปรียวให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ไล่มาดูนะครับในส่วนตัวกาดหม้อน้ำนิดนึงครับในส่วนตัวกาดหม้อน้ำเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับเป็นกาดหม้อน้ำแต่งชุด full ขนาดใหญ่ครับตรงรุ่นนะครับสำหรับ CB 650F โดยเฉพาะตัวนี้เป็นงานมิเนียมไดสีให้เป็นสีไทเทเนียมนะครับเรียกว่ามองเข้ามาด้านหน้าดุดันและสะดุดตามากๆเลยทีเดียวครับผมยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับในส่วนของตัวของแต่งนะครับไล่มาดูที่ชุดด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับผมในส่วนตัวชุดด้านหลังของเจ้าคันนี้ให้มาพร้อมกับท้ายสั้นนะครับแบบยัดซุ้มตัวนี้นะครับตรงรุ่นสำหรับ CB 650F โดยเฉพาะตัวท้ายนะครับผมตัวนี้แข็งแรงนะครับยึดแน่นไม่สั่นครับผมในส่วนของตัวไฟเลี้ยวคันนี้ให้มาเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับผมแบบทรงโดนัทครับตัวนี้นะครับเวลาที่ลูกค้าออกทริปหิวๆนะครับสามารถเด็ดมากินได้เลยแค่จะบ้าเหรอ ในส่วนตัวไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับก็ติดครบๆนะครับสว่างชัดเจนมองเห็นชัดๆนะครับตัวนี้ไล่มาให้ครบจบเต็มทุกระบบนะครับผม
SaleBike Rama2
มาดูที่ตัวท่อกันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนตัวท่อเจ้าคันนี้ให้มานะครับพร้อมกับท่อแต่งนะครับผมปลายท่อนะครับเป็นท่อแต่งทรงกระป๋องปากยาวนะครับผมตัวขอบท่อตัวนี้นะครับเป็นงาน pure carbon เพราะฉะนั้นไม่ร้อนแน่นอนและที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับ slip-on ชุด full ครับบอกได้เลยว่าคันนี้ลั่นๆมันๆถูกใจกันแน่นอนนะครับผมโอเคครับไล่ดูรายละเอียดตัวรถกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงการสตาร์ทและการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันดีกว่าครับผม ครับผมตอนนี้ก็อยู่นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทเครื่องยนต์การ test ระบบไฟรวมถึงการฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของตัวรถคันนี้กันนะครับอันดับแรกครับเราไปเปิดกุญแจสตาร์ทรถกันครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับ โอเคมา test ระบบไฟกันนิดนึงครับผมในส่วนของตัวไฟพาหมากครับไฟสูงขึ้นติดขึ้นโชว์ครบครับแต่ทำงานดังปกตินะครับโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทกันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดรอบเดินเบานะครับนิ่งๆไม่มีสวิงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลนิดนึงครับ บอกครบถ้วนนะครับจบๆนะครับตัวไฟ ABS ตัวนี้นะครับผมเมื่อขับรถไหลออกไปนะครับ ABS จะดับตามปกตินะครับผมไปวนดูรอบคันกันดีกว่าครับ ตัวรถนะครับสวยงามครับในส่วนของตัวยางนะครับดอกยางนะครับเหลือๆนะครับใช้ได้อีกยาว ลืมแจ้งไป รอบเดินเบาตัวรถนิ่งครับไม่มีสวิงเครื่องไม่ดังไม่หอนนะครับตัวนี้ มาฟังเสียงท่อกันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้ฟังเสียงท่อกันบ้างครับขออนุญาตนะครับ จบนะครับตัวนี้เรา service ให้เรียบร้อย ด้านหลังนะครับ จานนี้เต็มๆเพราะเบรกเหลือๆครับตัวนี้ ระบบไฟครบนะครับ ชุดโซ่สเตอร์ครับได้อีกยาวครับไม่ต้องห่วงเลย สวยจริงครับคันนี้ใสๆเลยได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ สีสันครับ สวยงามสุดๆเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับมาดู off run นิดนึงนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับผมโอเคขออนุญาตดับเครื่องยนต์ครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวนะครับกับเจ้าตัว Honda CB 650F ปี 2019 ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมครับของแต่งต่างๆรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับสามารถกดดูเพิ่มเติมด้านล่างนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับและยังมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆอะไรจากร้าน SaleBike Rama2 ของเรามานำเสนอกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ